สวัสดี กินขนมกัน ขนมขนมขนม อืม
อุ้ยรถเยอะมากเลย ใครไปส่งหนูเนี่ย
พ่อ
โอ้โหสามล้อนะ รถเตอะเยอะนะ
ไปดิ ไปก่อนปะ
รถติดมาก รถแบบรถเยอะอะ
ไปเผื่อเวลา
น้ำ แก้วน้ำมีน้ำไหมเนี่ย
มี
รถบัสทำไมมาจอดตรงเนี้ยแม่
อ้าว
รถขนส่งบขส ทำไมมาจอดข้างในอ่ะ
เออไม่ไปถามเขา
ไม่ไปหรอกเนี้ยน่าจะวิ่งเหอะ
ไปกรุงเทพเปล่า เลย
รถไปแถวที่หนูไปมีแค่ที่เดียวคือหน้าฟิว
กินป่ะโอ อืม
กินด้วยไหมพี่อ้อ
โอ
หืม
โอมันต้องกินอันนี้
กินเลยครับ
เอา มันจะได้อ้วน
หนูไม่อยากอ้วน ยายเนียนกินไหมครับดูไว้
นั่นแหละ
อ้าวอเล็กไปไหนอะครับ
แม่เก็บตังค์
จัง หนูไปเอาบิลให้แม่หน่อย
วินเขาเขียนเลยว่า
โต๊ะอะ ไม่ได้เขียน ไปบินนะปะ ที่มีน้ำ2 ขวดอะอ้อม แม่เขียนราคาไว้แล้วบวกเลขให้แม่หน่อย
โอ้ตอนแรกเองชวนเราไปซิ่งไง เมื่อกี้ผมกิน ตัว ที่มันคอนโน่แล้ว กับ
ชาบู ชาบูอ้ำ
เอ้ย
ชาบู
ไม่กิน
ชาบู กินเถอะ
สวัสดี เอ้ย ยายเนียนไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอ๊ะ ชื่ออเล็ก แต่ตัวไม่เล็กนะ <laughs> กินอะไรนะ อะไรเนี่ยลูก ซื้ออะไรมากินเนี่ย
ต้องถามแม่แม่เป็นคนซื้อมาให้
คืออะไร คืออะไร
เย็น เคปเย็น
คืออะไร
เคปเย็น เอาอะไรไหมคะ
น้องก้อง น้องก้องมาตรงนี้ อ๋อก็สั่งของ เขามองอ่ะ ก้อง เอากิน กินโชว์ กินโชว์
กินแล้ว อันนี้แช่เย็นให้หน่อย
สั่งจ้า เขาไปเอาอยู่จ้าลูก พอดีทางนู้นลูกค้าเขาเยอะอะลูกขอโทษนะลูกนะ
แช่เย็นให้แม่หน่อย